วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนะครับอัยการคุ้มครองสิทธิทายาทผู้ได้รับผลกระทบจากชายแดนใต้นะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าภารกิจของอัยการเนี่ยครับมีอยู่สามภารกิจหลักก็คือว่าอำนวยความยุติธรรมทางอาญานะครับอันที่สองก็คือรักษาผลประโยชน์ของรัฐอันที่สามก็คือคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนนะครับทีนี้นะครับโดยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือ ทางกฎหมายแก่ประชาชนเนี่ยครับอย่างเท่าเทียมกันเราจะต้องคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกันภายใต้บริบทของกฎหมายในพื้นที่นั้นๆนะครับสำหรับพื้นที่ชายแดนใต้แน่นอนแหละว่าเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ การคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงหลักศาสนาเป็นสำคัญด้วยนะครับเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รับความคุ้มครองและก็ได้รับการช่วยเหลือถูกต้องตามบริบทของกฎหมายนั้นๆนะครับกรณีตัวอย่างเนี่ยครับที่ผมออกช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ในกรณีเช่นในกรณีเด็กไทยพุทธและเด็กไทยมุสลิมนะครับได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงถล่มที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับเป็นเหตุให้อสซึ่งเป็นบิดาของพวกเขาเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับทำให้เด็กๆเหล่านั้นไม่มีผู้ปกครองขาดคนอุปการะเลี้ยงดูตลอดจนไม่สามารถรักษาผลประโยชน์ของตัวเองได้ทั้งในทางทรัพย์สินหรือว่าเงินเยียวยาที่จะได้รับ ต่อไปนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อเด็กมีเงินมีทรัพย์สินปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามีผู้ที่ประสงค์เข้ามาหาประโยชน์จากตัวเด็กอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้เนี่ยจะต้องได้รับความคุ้มครองอย่างรวดเร็วและทันทีนะครับวิธีการคุ้มครองเด็กทำยังไงครับส่วนของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือคือหนึ่งเด็กควรที่จะได้รับการช่วยเหลือทางกฎหมายคือได้รับคำปรึกษาทางกฎหมายทันทีได้รับทราบถึงสิทธิแนวทางการช่วยเหลือทางกฎหมายต่อไปหากต่อไปเนี่ยเขาประสงค์ที่จะ เรียกค่าสินไหมทดแทนจากจำเลยในคดีอาญาก็สามารถขอความช่วยเหลือในทางอรรถคดีได้ต่อไปนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็เป็นเรื่องของการคุ้มครองสิทธิทางศาลนะครับอย่างเช่นร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกให้กับผู้เยาว์ตามหลักกฎหมายอิสลามหรือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วแต่กรณีนะครับซึ่งหากเด็กมีผู้ปกครองแล้วก็สามารถที่จะให้ผู้ปกครองนั้นกระทำแทนผู้เยาว์ตามกฎหมายได้นอกเหนือจากนี้ ในกรณีที่เด็กขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูไม่สามารถปกป้องผลประโยชน์ในทางทรัพย์สินและในเรื่องของอำนาจ การอื่นๆได้นะครับ ต้องคุ้มครองสิทธิทางศาลโดยตั้งผู้ปกครองให้กับผู้เยาว์เพื่อให้ผู้ใช้อำนาจปกครอง ใช้อำนาจปกครองอุปการะเลี้ยงดูตลอดจนปกป้องรักษาผลประโยชน์ของผู้เยาว์ตามหลักกฎหมายอิสลามหรือกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์แล้วแต่กรณีครับคุณสมบัติของผู้ปกครองเนี่ยครับจะต้องมีคุณสมบัติไม่ต้องห้ามตามกฎหมายซึ่งอัยการจะพิจารณาโดยคำนึงถึงความผาสุกความเจริญและประโยชน์สูงสุดของผู้เยาว์เป็นสำคัญครับเมื่อศาลมีคำสั่งตั้งผู้ปกครองแล้วนะครับผู้ปกครองก็มีอำนาจตามกฎหมายที่จะใช้อำนาจปกครองผู้เยาว์ในกรณีที่มีจำเป็นต้องคุ้มครองทรัพย์สินของผู้เยาว์นะครับศาลก็อาจจะมีคำสั่งตั้งผู้อำนวยการสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนเพื่อกำกับการปกครองในส่วนที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ ดูแลรักษาผลประโยชน์ของผู้เยาว์นะครับและเป็นดุลพินิจของศาลที่ควบคุมกำกับอีกชั้นหนึ่งนะครับ